สวัสดีจ้า วันนี้จะมาลงคลิปเห็ดอีกแล้ว และตัวกวนของเรา พี่กะปิ มาอีกแล้ว เดินกรีดยางก็เจอของดีเข้า และเราต้องรีบเก็บไม่งั้นจะไม่ทันเขา เห็ดโคนหรือเห็ดปลวกจ้ะ บ้านฉันเขาเอิ้นเห็ดปลวก มีการสงสัย นี่จ้ะ ตัวกวนประจำบ้านมีสองตัว อีกตัวหนึ่งไปกับพ่อ อีกตัวหนึ่งมากับแม่ ด้วยความสงสัยมันคืออะไร ใช่ของที่หนูกินได้หรือเปล่า ไม่จ้ะ ไม่ใช่ของที่หนูกินได้ นู่นๆ อีกตัวหนึ่งสงสัยละ แต่ตัวนั้นไม่ค่อยกวน แต่อีตัวนี้นี่ นี่ นี่ ดูมา ดมดมไป ตบตบไป อยากรู้ว่ามันคืออะไร มาพ้อเห็ดหมู่หนึ่ง หมู่นี่ใหญ่ใหญ่ หากว่ามันบานแล้ว ดีนะที่ทัน ถ้าไม่งั้นก็ไม่ทันเขา เดี๋ยวมาเห็นก่อน อื้อหือ มันบานขึ้นแล้ว แต่บานส่ำนี้ก็กินได้ ขายังแข็งอยู่ เอาไปป่น โอ้ย บังกล้องแม่แล้วลูกเอ้ย อื้อหือ ใครไม่มีแนวกินมาทางนี้เด้อ จะเอาไปป่นหรือเอาไปแกงก็แล้วแต่เลย โอ้โห เห็นไหม ตัวจุ่มๆ ก็มีนะ ไปจ้ะ เสร็จแล้วเอาไปป่นกินกันเลย นี่ พอดีงามอยู่ โอเค จบการพากย์